สวยจังดีจังเดี๋ยวน้องพี่ไปเดี๋ยวน้องพี่จะเป็นเด็กดีเรียนเก่งเลย
ดีจังข้างในนี้
ใช่ไหมเราอย่าเหยียบนะลูกเก่งมากข้ามไปลูก
อืม
สวยจัง
สวยขึ้นเยอะเลยเนาะ
อืม
สวยไหม
ปกติเราจะได้มาแต่วันที่แบบ
นี่จริงๆวันนี้คนน้อยแต่หนูยืนตรงนี้เดี๋ยวนี้ก็ดึงเดี๋ยวนี้มีแอร์ด้วยอ่ะหนูหันมาทางหมอมีถ่ายรูปให้หมอมีถ่ายรูปให้หนูสองคนสองคนแล้วเนาะ
คนมาเยอะๆอ่ะ
อ่ะไปยืนตรงโต๊ะแดงก็ได้ลูก ค่ะ หันมาหันมาแล้วหมอมีถ่ายรูปให้หันมา น้องพี่หันมาลูก น้องพี่อ้าวอะไรหล่นอะไรหล่น
น้องพี่เลโก้ของน้องพี่
อ่ะยืนยืน
แต่พูดสิเฮงๆรวยๆ <laughs> แล้วใส่ชุดแดงพอดีเลยนะ
หรอ
ตั้งใจเหรอ จะไปยืนด้วยดิเดี๋ยวเราถ่ายให้
อ่ะมีถ่ายด้วยมีถ่ายด้วย
ทำไมพ่อใส่ชุดแดง
เอาละนะพ่อถ่ายนะหนึ่งสองสาม
พ่อต้องบังไฟนี้
อ่ะโอเค
โอเค อ่ะน้องพี่เข้ามาสิลูกเร็วๆ
เข้ามาเร็วๆ โหลูก
หัวชนกัน
ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน
เขาเข้าได้
เขาเป็น VIP อ่ะ
VIP เลย
เป็นแบบ พิเศษ special ที่น้องพี่ทำน่ารักกับเขาไปหรือเปล่า
ทำน่ารักกับเขา
หมดไปเราไปเดินไปฝั่งนู้น
เออดูพิธีดูพิธีไหว้เลย
ไปตรงนู้นอีก
โอ้นี่แรงมันได้
วางคู่กันแบบนี้ดีกว่า ตรงนี้สวยนะ สวยไหม สวยเดี๋ยววันหลังวันนี้พามาอีกเอาไหม
ดู family สิ
พาน้องมาด้วยดีไหม นี่ตรงนี้ทูจ้าได้หมดเลยลูก นี่ ให้พ่อๆรวยๆไหนพูดสิ
อยากให้พ่อเรือให้พ่อมีแหวนทองเยอะๆ
ทำไมต้องวิ่งอ่ะ
จะได้ทีละตัวแต่จะได้ทีละ
องค์
องค์ แต่เขาจะเอาทองมาเป็นสิบสิบมาให้พ่อ
เป็นสิบสิบเลยเหรอ พอไหม
สิบสิบกิโลได้ไหม
10 กิโลเป็น100นี้100
โอ้
โอเคเลย
โอเค เยอะจังเลย
จริงๆแล้วมันคือ 400 400 400 100 400 400
ป่ะป่ะป่ะ
พี่ทีดูเหมาะกับศาลเจ้ามากเลย ยืนพนมมือ นี่ถ้าหนูมาที่นี่ตอนประมาณสัก2 ปีที่แล้วหนูก็อาจจะแต่ก็เริ่มปรับปรุงแล้วนะถ้าสัก
อืม
10 ปีที่แล้วหนูอาจจะไม่ชอบเพราะว่าควันมันเยอะ
อืม นะ สวยมากเลยตรงเนี้ยโอ้โห
ใส่ไฟ
ใส่ไฟ
อันนั้นคืออะไรอะมันมีนั้น
เซียมซีลูก
เขาพี่เสียงที
วันนี้คิดว่า อ๋อเขาให้สแกนเซียมซีเหรอโอ้ยเดี๋ยวนี้ทันสมัยอย่างนี้เลยอ่ะ
เขาพี่สแกนได้ไหมมามี
อะไร
เขาพี่สแกนได้ไหม
เซียมซีก็สแกนได้แล้วนะเดี๋ยวนี้
อ้าว
แล้วก็มีสแกน
ไปเที่ยวต่อ
อ๋อดีมากพี่ธีอธิษฐานว่าอะไรคะ
เราเข้าไปได้ไหม
อ๋อได้เลยแต่ห้ามเบียด
เดี๋ยว
ห้ามเบียดแดง ห้ามต้องข้ามเข้าไป อธิษฐานว่าอะไรลูก ทำไมลูกมันอินง่าย
พ่อรวยเลยเฮงเฮงมีทองเยอะๆเป็นสิบหลุม ตรงนี้ด้วย
อันนี้โอ้
เราด้วย
เราด้วย
น้องพี่ด้วย ตรงนี้เล่นเกมกันไหมกับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เล่นอะไรพี่อาจารย์
อ่ะทำบุญหน่อย
อ่ะพี่ธีไปหยอดตู้ครับเดี๋ยวหยอดพร้อมน้องพีนะถือเงินไว้ก่อน
อ่ะ
น้องพีคะมาเอาตังค์ลูก
เท่าพิธีเหรอ
เรามีดูก่อนนะว่ามีแบงค์ร้อยอีกใบหนึ่งไหม
100ใช่เหรอ
ใช่ใบ 100 ลูก
ขอแลกพี่ครับเนี่ยมีให้แลกไหมครับแบงค์ร้อย
ไม่เป็นไรเรามีแบงค์50อันนี้
อ๋อ
50
มีแบงค์
อย่างเงี้ยค่ะ
เราร้อยแล้วลูกเราร้อยแล้วลูก
<laughs> อ่ะหยอดเลยหยอดหยอดหยอดนะ
อ่ะหยอดตู้หยอดตู้ นี่ตรงนี้ตู้อยู่นี่ครับ
50 50สัก50 It's a slider ที วี วีน้องพี่มีอันหนึ่งทำไมโอ้โห the last one ได้ไหมเขาอยาก the last one ด้วยได้ไหม
ได้ครับ
เย้แต่พี่ชอบที่นี่จัง พี่ชอบสีบลู
ได้สิ
ชอบที่นี่
สีบูไม่มีแล้วหมดแล้ว
โอ้เดี๋ยวพี่ได้ 20 I got 20 วี วี
ป่าอ่ะพนมมือด้วยพนม
ไม่ใช่ว่า
อ่ะพ่อทำด้วย
มือเฮงเฮง อ่ะ
40 เย้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพ่ออุ้ยอ่ะ
ให้พ่อทำมั่ง
เราตีกลองได้จ้ะ
อ่ะให้พ่อ
น้องพี่ไม่อยากตีกลอง
อันนี้นะนี่นะ1,000นะอ่ะ
อ่ะช่วยพ่อหยอด
ช่วยพ่อหน่อยช่วยพ่อหยอด
โอ้ไม่ใส่ ไม่ใส่
1 2 3
มา
เฮงเฮงรวยรวยเรามีบ้านสวยๆอยู่นะ
พี่ เหลือแค่ last one ของ
ไป
น้องพี่เลยมามีน้องพี่ดาวไปหยอดกระปุก
แล้วแต่ลูก
อ่ะอธิษฐานแล้วใส่ตู้กระจก
ให้น้องพี่รวย
เดี๋ยวน้องทำบุญอยู่
ให้เธอหยอดมั่ง
ไม่เป็นไรเธอหยอดไปเถอะ
<laughs> ปั๊บปั๊บ
มีแค่เดียวเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันเดียวสิเอ้า
เรียนถึงน้องพี่
จะจบไหมเนี่ย
ทำไมไม่หยอดอ่ะ
หยอดเร็ว
หยอดลงไปลูก
หยอดเรียนเหรอน้อง
ไม่ใช่หยอด
ไม่ใช่หยอด
พี่ได้ 4
นี้สิ
ใบสีชมพู
อันแล้วพี่ได้แค่ 3
ป่า
ใช่ว่าหน้าตาแบบนี้นะ
เขารู้ได้ไงว่าเทวดาหน้าตาแบบนั้น
เขาคงมีปัญหาไปบายบายพี่หน่อยสิ
ครับ
นี่
หันไปบายบายพี่หน่อยน้องพี่
บ๊ายบา
น้องพี่ทางนี้ลูก
ยบ๊ายบาย